สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrog TV อีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห เป็นไงห่างหายไปนานกับการอัดคลิปมุมนี้คิดถึงไหมอู้เป็นเดือนเป็นเดือนได้นะที่ผมไม่มาอัดคลิปในในในมุมนี้นะครับ เพราะว่าผมย้ายคอมตัดงานข้างนอกนะครับ เพราะมันร้อนแอร์ผมอยู่ข้างนอกครับ ข้างในจะไม่มีแอร์นะครับ แล้วบวกกับเนี่ย ไฟหนึ่งดวงสองดวงสามดวงใหญ่ๆแบบจ้าๆเลยปะทะเข้าหน้าผมนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มานั่งเพราะว่ามันร้อน แต่ตอนนี้จะมีโปรเจกต์จะซื้อคอมอีกชุดหนึ่งจะจัดคอมใหม่ไว้ตัดงานให้ท่านผู้ชมเลย คอมเก่ามันช้ามากนะครับทำให้คลิปลงไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ ผมก็เลยจะจัดคอมใหม่ แต่ก็ต้องรอดูงบรอดูสเปคก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องคอมเลยนะครับ แต่ก็อยากจะซื้อให้มันลื่นๆ ให้มันตัดงานให้ท่านผู้ชมดูได้ไวๆนะครับ อาจจะตั้งไว้ข้างนอกอีกชุดหนึ่งตรงนี้ก็มีอีกชุดหนึ่งอ่าถ้าว่าแบบเนี่ยอย่างอย่างผมอัดกลางวันเนี่ยผมอยากอัดข้างใน เพราะว่าร้อนไม่เป็นไร แต่ว่ามันได้เงียบนะครับ ได้เงียบกว่าข้างนอกนะผมอัดตรงร้านเนี่ยเสียงรถ มันจะเข้ามามั่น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 นะครับ ซึ่งร้านนะเจมติดถนนนั่นเองนะครับ มาอยู่ข้างในก็ลดได้บ้างกลับกัน ถ้าอัดกลางคืนเนี่ยผมอยากอยากถ่ายข้างนอกเพราะหนึ่งเลยเย็นสองช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยรถจะไม่มีจะเงียบนะครับ ก็ลดปัญหาตรงนั้นได้ แต่ก็ผัดๆกันแล้วกัน ข้างนอกข้างในนะครับ จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ ก็นะเจมคนเดิมมันแหละ เพียงแค่เอ้ยบอกเอ้ยคลิปเปลี่ยนไปมุมไม่เหมือนเดิมอ่าอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เลยมาแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้ มีรอกหนึ่งตัวที่อยากให้ท่านรู้จักเว้ย เออ มันคืออะไร นี่ นี่ เฮ้ย ผมเคยโพสต์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือราชาแห่งรอก Megabass FX หกแปด Viola Limited ปี สองพันสิบสี่ นะครับโหแค่ชื่อ ชื่อโคตรยาวเลย นี่ชื่อรอกหรือทางเข้าบ้านไว้เฮ้ย เออ แค่ที่ผมเรียกว่าราชาแห่งรอกเพราะว่านี่ครับ เพราะว่าคำว่า Megabass เนี่ยครับ Megabass เนี่ยสำหรับผมเป็นที่สุดของรอกแล้วครับ ก็คือเป็นรอกแบรนด์ใช้คำว่าแบรนด์นะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างราคาค่อนข้างแรงนะ คือมันเป็นเทพของเทพอีก ก็คือมันก็เป็นอีกค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งนะครับ แต่บ้านเราเนี่ย ต้องแบบต้องกงรุ่นจริงๆถึงเล่นกันนะครับ คือคือมันไม่มีรอกราคาแบบ สองพัน สามพัน ให้เล่นนะครับ แบบนี้คือมันแตะหมื่นขึ้นไปถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น หรือถึงเป็นแสนก็มีสำหรับแบบไอตัว Megabass Monoblock สีม่วงเห็นแว่วๆมาเป็นตัว limited ที่ตัวเป็นแสนก็มีนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่รอกที่ว่าแบบเฮ้ยบ้านเราใช้กันอย่างแพร่หลายเพราะว่ามันไม่มีตัวราคา สองสามพัน เริ่มมาก็หมื่นเลยนะครับเป็นหมื่นขึ้นไปเลยนะครับอย่างตัวนี้มือหนึ่งอยู่ประมาณหมื่นหมื่นกลางๆเลยนะนี่นะครับที่สำคัญที่ผมอยากให้พวกคุณรู้จักนี่มันเป็นต้นแบบของ ที สาม ครับเพราะว่ามัน นี่ครับ เปิดประทุนได้นี่เปิดประทุนได้นะครับ ก็คือเป็นรุ่นแรกๆของ ที สาม ใน ที สาม จะมีต้นแบบมาจากตัวนี้นะครับเป็น Megabass FX หกแปด นะครับ Limited นี่ อาปากได้อย่างนี้ อ่านะครับก็คืออยู่ในรอกที่มีกระจังหน้าที่ยกได้แล้วแม่งโคตรเท่นะครับตัวเนี้ยมันเป็นรอกที่แบบสุดจริงแล้วผมได้มาแบบอยากเอามาแบ่งปันน่ะเพราะมันหายากนะครับรอบที่แล้วผมเปิดเบอร์ไปแล้วเออหลายคนก็บอกเฮ้ยเปิดอีกเปิดอีกซึ่งตัวนี้เปิดเบอร์นะอ่าก่อนจะพูดไม่มากกว่านี้รีวิวก่อนแล้วก็ กระซิบเลยบอกว่ามีเปิดเบอร์ให้ลุ้นอ่าขายของกันก่อนนะครับเผื่อท่านอยากได้เอ้ยไม่ใช่บอกเฮ้ยไอ้เจมมาถามให้กูอยากอีกแล้วแล้วกูจะไปหาที่ไหนแพงก็แพงของก็หายากจะทำยังไง เราก็ต้องมีทางออกนะเว้ยเออแต่ก่อนอื่นต้องมาดูสเปคแฮะสเปคกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะอ่านะครับมาดูสภาพโดยรวมกันก่อนนะครับผมเจ้า Megabass FX หกแปด Viola เนี่ยโอ้โหชื่อยาวใช่ไหมเรียกเป็นว่า Megabass Viola แล้วกันอ่ะเจ้า Megabass Viola เนี่ยเป็นสี limited นะครับสีน้ำเงินมุกตัดเขียวน้ำเงินมุกก็คือนี่เห็นไหม จะมีเกล็ดมีเกล็ดนะครับตัดสีเขียวนะครับแต่ก็เหมือนเดิมสไตล์สไตล์สีรอกตระกูลนี้ไม่ค่อยทนนะครับ จะมีรอยสีถลอกนิดหน่อยนะครับ เราต้องแจ้งกันไปนะครับ แต่เทียบกับปีสิบสี่อ่ะตอนนี้ปียี่สิบแล้วอ่ะ หกปียังสภาพนี้ผมว่าสวยมากนะครับอาจมีสีลอกนิดหน่อยนะจ๊ะตามสไตล์พวกเราต้องเอาคันไปหนีบนะครับตัวนี้มากับ knob Megabass แท้นะครับ knob แท้สังเกตมันจะเป็นยางดำแต่ข้างในเห็นไหมมันเป็น knob ก๊อกอยู่อีกทีนะครับคือพวกรอก Megabass หรือรอก Daiwa รุ่นเก่าๆอะครับเขาจะให้ knob ก๊อกมานะครับแต่บางทีเอาก๊อกไปหุ้มยางให้เราไม่เห็นบางทีเก่าๆนะพวก ที ดี แซด พวกแบบเก่าจ๋าอะไรอย่างนั้นนะครับลองไปกรีดดูนะใครมีรอก Daiwa เก่าๆนะครับระดับสิบปีขึ้นนะอาจจะเจอ knob ก๊อกนะครับแต่ knob ก๊อกผมพูดเลยเอาแค่ตัวมันเดิมๆบอกขายกันคู่เป็นพันนะครับหรือพวก knob ก๊อกแต่งทั่วไปเนี่ยก็คู่เป็นพันเหมือนกันพวก อาร์ ซี เอส อะไรเงี้ยคือมันเป็น knob ที่ค่อนข้างจะมีราคาและมีคุณค่านะครับคือเป็น knob เดิมที่แพงอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเออนี่แถมได้ spool เอส วี ด้วยนะครับ spool เอส วี นะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารอกตัวนี้มันเป็นมือสองแต่เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะครับก็คือ ก็ก็ถูกปรับเปลี่ยนมาเยอะแหละจริงๆมันไม่ใช่ spool เดิมมันนะแต่ spool เอส วี เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่แบบเทพสุดๆสำหรับการตีเหยื่อแล้วแหละผมว่ามันคุมฟู่ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า spool เอส วี นะเพจน็อตเป็นแบบนี้โอ้ยโคตรจ้าบเลยโคตรจ้าบเลย นะครับก็ประมาณนี้ขวารอบ หกจุดแปด นะครับ หมุนลื่นๆนะครับยกกระจังหน้าได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร นะครับระบบเกียร์สายเป็น ที ดับเบิลยู นะนี่เป็น ที ดับเบิลยู นะจ๊ะรอบ หกจุดแปด หมุนขวานะครับอาจจะมีเสียงบ้างตามสไตล์รอกมือสองนะครับก็อยากให้ท่านมารู้จักรอกอีกหนึ่งตัวที่มันเป็นราชาของรอกนะครับอยากให้รู้จักแบรนด์ Megabass กันบ้างเพราะนั้นเจไม่เคยรีวิวแบรนด์ Megabass เลยนะครับคราวนี้พูดมาขนาดนี้อยากได้แล้วสิอ่ะผมเปิดให้ลุ้นพูดง่ายๆสั้นๆใครอยากเล่นอยากลุ้นเบอร์คลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์อ่านข้อความลงว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพในการหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้าจุดสำคัญเนี่ยคำว่างวดสิบหกมิยอสองห้าหกสองนะครับเปิดให้ลุ้นแค่เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจองห้าเบอร์ลดเหลือห้าร้อยจองสิบเบอร์ลดเหลือเก้าร้อยเท่านั้นตกเบอร์ละเก้าสิบบาทผมพูดสั้นๆตรงนี้ไม่จุดสำคัญถ้าคุณอยากได้คุณตามลิงก์ตรงคอมเมนต์มาแค่นั้นนะครับหรือ add เฟซผมมาจิรยุทธ์มนวลเฟซนี้ ตามนั้นเลยนะตามนั้นเลยท่านผู้ชมผมไม่อยากขายของเยอะแค่บอกให้รู้ว่ามันดีจริงแต่ถ้าอยากได้ผมมีสนองกิเลสของคุณให้ถ้าเงินไม่มีผมเปิดเบอร์ให้ท่านลุ้นแค่นั้นเองนะครับคือผมแค่รู้สึกแบบเฮ้ยผมทำให้คุณอยากได้อะแล้วแบบผมไม่สนองวิธีการแก้ปัญหาให้มันเลยรู้สึกไม่ดีอะ อยากได้ไหมอยากได้มีวิธีให้อยู่ตรงลิงก์นะครับมาลุ้นเบอร์กันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไป test นอกสถานที่ให้ดูไปดูการ test นอกสถานที่กันไป อ่ะมาลอง test ของเล่นใหม่นะครับ Megabass Viola Limited สองพันสิบสี่ กับคันสโนนะครับนะเจมซื้อมาใหม่ด้วยนะคันนี้เพิ่งซื้อมาได้แบบ ไม่นานนะแล้วก็ยังไม่เคยใช้งานจริงเลยด้วยวันนี้มี challenge แข่งกับตากล้องนะครับว่าใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันปลาขึ้นดีครับที่นี่ มันปรับยังไงวะยังปรับไม่เป็นเลยรอกเลย เดี๋ยวลองปรับดูก่อนนะครับ เมื่อกี้เบอร์สิบ เบอร์หกอ่ะ ขวาด้วยไม่ถนัด โอ้ไม้โคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชมไม้แบบ เยอะมวกอ่ะแต่ช่วงนี้ไม้หายากครับผม ก็ต้องตีๆไปก่อนใช่ไหม โอ้จิบ โคตร jerk ไม่ถนัดเลยอะตากล้องครับ มันแบบ มันเป็นรอกขวาแล้วผมใช้ซ้ายอ่ะ ผมดึงงี้ก็ได้อ่ะ มีใครมาทำไหมรอกขวามันหมุนอย่างเงี้ย กัดแล้วจะส่งทันไหมเนี่ยกู jerk ไม่ถนัดอ่ะกอเฉยๆมันโอเคไงแต่พอต้อง jerk ด้วยมันรู้สึกแบบ ไม่ถนัดคันสโนนี่ sense โคตรดีเลยครับ พอ sense ดีเนี่ยมาเจอในหมายที่รกอย่างเงี้ยมันทำให้เราหลอน ไอ้เหี้ยโดนไม้ที่ปึกปักปึกปักปึกปักกูก็นั่งรออยู่ว่าปลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อย่างที่บอกคันนี้เป็นคันใหม่ที่เพิ่งซื้อนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เจิมเลย นี่คือการใช้งานครั้งแรกที่ผมเพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วมั้ง แล้วก็ยังไม่ได้ออกหมายเลย อันนี้เวทสี่ขีดสิบนะครับลาพาร่าสโนผมมีสองคันละ เพราะว่าผมซื้อมาอีกคันหนึ่ง ที่บอกเฮ้ยทำไมซื้อใหม่ก็ยังใช้อยู่แล้วนี่ อันนั้นมันหกสิบสองครับ ลมนิ่งละ ลมนิ่งนี้น่าลุ้นครับผม หกโมงกว่าด้วยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ โอ้ยเมื่อยจริงๆ ดีๆครับ Spoon เอส วี แต่ติดที่ว่ามันเสือกเป็นเป็นขวานี่แหละ ผมใช้ไม่ถนัด ถ้าเป็นซ้ายยังไงผมก็เก็บไว้ใช้ครับ รอกตัวนี้มันเป็นรอก limited นะครับ หายาก ผมหมุนอย่างเงี้ย มีใครทำเหมือนผมไหม หมุนแม่งอย่างเงี้ยเลย เหมือนเราอยู่ในรังมัน
เหมือนเข้าปะ
ไหน
แดงๆเนี่ยแดง
ไหนวะ
ๆเหมือน
ไหน
พี่เห็นไหมนั่นน่ะ ตรงใบไม้นั่นน่ะไปนู่น
ใบไม้ตั้งกี่ใบไอสัตว์
ตัวเล็กๆเลยตัวแดงๆเล็กๆเลยแต่คอกไม่ใหญ่ปลาหมอเปล่า น่าจะแม่ปลาหมอน่าจะลูกปลาหมอ
ลูกปลาหมอออกเป็นคอกเหรอ
อืม
เอาเงี้ยนะครับท่านผู้ชมลูกปลาหมอออกเป็นคอกไหมลองคอมเมนต์นะครับ รอบที่แล้วผมเถียงกับมันมันบอกว่าผีเสื้อออกลูกเป็นหนอน <laughs> ต้องต้องลำบาก search Google น่ะ ผีเสื้อพ่อออกผีออกลูกเป็นหนอนไอ้สัส ใช่ปลาหมอออกลูกเป็นคอกอีกเหรอรอบเนี้ย กลับไปใครรู้ว่าคอมเมนต์ให้พวกผมทีครับจะได้หายสงสัย โอ้ยท่านผู้ชม พอลมหมดแม่งก็ร้อน น้ำกำลังสวยเลยตอนเนี้ย เนี่ยนิ่งๆแบบเนี้ย จิบพอดีด้วยเมื่อกี้ ที่ใส่ พี สี่ ไปเลยเหรอตากล้อง พี สี่ กับคันที่เป็น micro guide นี่ไม่เหมาะกันเลยนะครับ มันจะทำให้ สายออกลำบาก ไม้โคตรเยอะครับ ผมพูดเลยนะท่านผู้ชม แล้วบวกกับคันสโนที่ sense มันโคตรดี มันทำให้เราหลอนแบบหลอนสุดๆอะ กัดแล้วครับ อุ้ยเฮ้ย เลือดผู้ชม ผมยังไม่ได้วัดเลย แล้วคือมันแบบมันรู้ตัวก่อน เบ็ดหลุดมือครับเมื่อกี้ ตกใจดีครับ คือเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเบ็ดผมแบบหลุดมือลงเลยอะครับ
กล้องนี้นะ
เออ ดีนะมีกล้องมุมนู้นนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ คือแบบ คือมันส่งแล้วมันวิ่งปูดไวมากอะตากล้อง แล้วแบบ แล้วแบบเรายังไม่วัดแล้วมันก็โดดขึ้นอะ โอ้ โอ้ย ตกจุ๋ยหมดเลยครับ
ตกใจ
อ๋อเหรอ โอเค ก็พอได้เทสครับ หกโมงเย็นละ ก็ไม่น่าจะมีแต้มต่อไปแล้วครับ มันมืด
มันติดได้ไงเนี่ย อ้าว
เนี่ยไปเรียบร้อยครับ ถ่ายรูปเสร็จไปเลยครับ
มันติดได้ไงเนี่ย
เนี่ยไปเรียบร้อยครับ ถ่ายรูปเสร็จไปเลยครับโอเค เรียบร้อยนะครับ Megabass นะครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาละ นี่นะครับเราได้ปลาแล้วนะครับแต่ผมไม่ยกขึ้นเฉยๆโอเค ครับท่านผู้ชม quest วันนี้ก็สำเร็จนะครับมา test ทั้งเจ้าสตีนามิกิแล้วก็เจ้า Megabass FX หกแปด Viola Limited นะครับได้ปลานะครับแต่ผมไม่ยกขึ้นนะครับก็สำเร็จเดี๋ยวแบ่งซอยตัดสองคลิปเพราะว่าคลิปมันหายากนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า ไอสัตว์เอ้ย กระชากมือเลยครับท่านผู้ชม วัดไม่ทัน น่าจะเห็นปลายคันนะครับเมื่อกี้ เนี่ยเม็ดปูดเลย พันเลยอ่ะ